สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรารีวิวจัดส่งนะครับคูโบต้า L3608 SP นะครับพร้อมอุปกรณ์ใบมีดคันบนโรตารี่แล้วก็ผานพรวนนะครับตาช้างทั้งหมดเลยนะ อุปกรณ์ทำสีให้นะครับเก็บงานทำสีให้นะครับ ตอนนี้ส่งลูกค้าอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีนะครับผม ใช้เวลาเดินทางประมาณ2 วันนะครับ สวยๆนะครับสภาพเก็บงานนะครับ นะฮะสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับ โทร 087-522-3883 นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ